สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ เข้าสู่การเรียนการสอนแบบออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้นะคะเราจะได้ขึ้นหนังสือเล่มที่ 2 กันสักทีหนึ่งนะคะ หลังจากที่เรียนเล่มที่ 1 มา 1 เทอมแล้วก็ประมาณ 2 เดือนแล้วนะคะ วันนี้นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ในหนังสือภาษาไทยของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เล่ม 2 นะคะ จะเป็นเรื่องของธรรมชาติของภาษานะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับภาษาไทยให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนอื่นวันนี้นะคะจะมีกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยครูจะบอกกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่ท้ายหน่วยนะคะ แต่วันนี้แกล้งๆนะคะ คนที่ชอบเลื่อนไปข้างหลังแล้วก็ไม่เรียนเนื้อหานะคะ วันนี้กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เนี่ยจะให้นักเรียนตอบคำถาม 10 ข้อนะคะ โดยที่ 10 ข้อนี้เนี่ยจะอยู่ระหว่างบทเรียนนะคะ อาจจะอยู่ตรงสไลด์หน้าที่ 10 หน้าที่ 11 หน้าที่ 15 อะไรก็แล้วแต่นะคะ นักเรียนจะต้องเรียนวิดีโอนี้ไปนะคะ แล้วก็หาคำถามให้ครบทั้ง 10 คำถามค่ะ โดยคำถามนะคะจะอยู่ที่ตำแหน่งล่างขวาของวิดีโอนะคะ จะมีสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ จะเป็นแถบสีเหลืองอยู่นะคะ ทั้งหมด 10 ข้อค่ะ ส่งภายในเวลา 16:30 น.ของวันนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เข้าสู่บทเรียนภาษาหมายถึงเสียงพูดหรือกิริยาอาการที่แสดงออกมา เพื่อบอกความในใจ ความคิดความรู้สึกให้กับผู้อื่นได้เข้าใจนะคะ ภาษาก็เป็นสิ่งที่เราจะใช้สื่อสารกันนะคะทำให้ผู้อื่นเนี่ยสามารถเข้าใจความคิดของเรานะคะ เข้าใจความรู้สึกของเราได้นะคะ ซึ่งภาษาที่ใช้ในการสื่อสารเนี่ยจะมี2ชนิดนะคะ ก็คือวัจนภาษา วัจนภาษาคือภาษาที่เป็นถ้อยคำ อวัจนภาษาใส่อะข้างหน้า อะแปลว่าไม่อะเมื่อกี้นะคะ วัจนภาษาคือภาษาที่เป็นถ้อยคำ เพราะฉะนั้นอวัจนภาษาจะต้องเป็นภาษาที่ไม่ใช่ถ้อยคำนะคะ ลึกไปอีกนิดนึง วัจนภาษานะคะ หมายถึงภาษาถ้อยคำเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นเสียงพูด เสียงที่เปล่งออกมานะคะ ที่มนุษย์ใช้ในการสื่อสารกัน หรือว่าจะเป็นภาษาเขียนนะคะ เป็นสิ่งที่มนุษย์คิดขึ้นมาเพื่อแทนคำพูดนะคะ เพราะฉะนั้นวัจนภาษาภาษาที่เป็นถ้อยคำเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นเป็นเสียงพูด หรือว่าเป็นข้อความที่เขียนไว้นะคะ เรียกว่าวัจนภาษา ต่อไปนะคะ อวัจนภาษา อวัจนภาษาก็คือภาษาที่ไม่ใช่ถ้อยคำนะคะ เป็นภาษาที่ไม่ใช่ถ้อยคำ อาจจะเป็นกิริยาอาการที่แสดงออกมาซึ่งสื่อความหมายได้ อย่างเช่นตอนนี้ครูกำลังพูดอยู่แล้วก็ทำมือไม้ไปมานะคะ พูดเนี่ยเป็นวัจนภาษา ส่วนมือไม้ของครูนะคะ เป็นอวัจนภาษาเป็นท่าทางนะคะ ซึ่งสามารถสื่อความหมายได้นะคะ การยิ้มก็เป็นอวัจนภาษาเหมือนกันนะคะ เป็นท่าทาง การสั่นศีรษะเพื่อบอกว่าไม่ต้องพูดออกมานะคะ แต่ว่าสั่นศีรษะก็สามารถเข้าใจได้แล้วนะคะ อาการบึ้งตึง อาการทำหน้าปูดบึ้งไม่พอใจนะคะ ก็เป็นอวัจนภาษาเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ สัญลักษณ์ต่างๆที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อสื่อความหมายนะคะ ก็เป็นอวัจนภาษาอย่างเช่น สัญญาณไฟจราจรนะคะ สีเขียวนะคะ แปลว่าไปได้ สีแดงนะคะ แปลว่าให้หยุดรถนะคะ สีเหลืองแปลว่าเตรียมตัว อันนี้เป็นสัญญาณไฟจราจรนะคะ ก็เป็นอวัจนภาษาเหมือนกันนะคะ เป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นนะคะ ป้ายบอกทาง ป้ายบอกทางที่เป็นแค่รูปภาพนะคะ ไม่มีตัวอักษรอะไรเขียนไว้เนี่ย ก็เป็นอวัจนภาษาเหมือนกัน อย่างเช่นป้ายที่เรารู้จักกันนะคะ เป็นรูปโทรโข่ง แล้วก็เป็นเครื่องหมายขีดค่ะ แปลว่าห้ามส่งเสียงดังนะคะ ห้ามใช้เสียงอันนี้เป็นอวัจนภาษานะคะ ไม่ต้องมีข้อความเลย เราก็สามารถเข้าใจได้นะคะ เป็นเรื่องของสัญลักษณ์ ต่อไปนะคะ ธรรมชาติของภาษา ภาษาที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอื่นๆเนี่ย จะมีลักษณะที่ทั้งเหมือนกันแล้วก็แตกต่างกันนะคะ ซึ่งลักษณะทั่วไปของภาษานะคะ ก็จะมีดังนี้เลย 1. การใช้เสียงเพื่อสื่อความหมายนะคะเสียงคืออะไรก่อน เสียงนะคะ ในแต่ละคำเนี่ยจะประกอบไปด้วยเสียงพยัญชนะ เสียงสระและเสียงวรรณยุกต์นะคะ เสียงพยัญชนะ อย่างเช่นคำว่านกนะคะ นกเนี่ยจะประกอบไปด้วยเสียงพยัญชนะ ก็คือพยัญชนะต้นนอหนูพยัญชนะตัวสะกดกอไก่ ส่วนเสียงสระก็คือสระโอนอโอกอนกนะคะ แล้วก็เสียงวรรณยุกต์ก็เป็นเสียงตรีนะคะ ซึ่งเสียงต่างๆในภาษาไทยนะคะ จะต้องมีความหมายเท่านั้นจึงจะสามารถเรียกว่าเป็นภาษาได้นะคะ ถ้าไม่มีความหมายจะไม่เรียกว่าเป็นภาษานะคะซึ่งความหมายนะคะเป็นข้อตกลงที่ใช้ร่วมกันของแต่ละภาษาเพื่อใช้เป็นสื่อในการพูดนะคะ ความหมายของแต่ละคำเนี่ยเราก็จะรู้กันอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่เราเกิดมาเราก็รู้แล้วนะคะว่ากินหมายถึงอะไร นอนหมายถึงอะไรนะคะ ส่วนหน่วยงานที่สามารถการันตีเกี่ยวกับเรื่องของความหมายของภาษาได้เนี่ยก็คือราชบัณฑิตยสภานะคะ เป็นหน่วยงานที่สามารถ confirm ได้เลยว่าคำนี้เนี่ยจะต้องหมายความว่าอย่างไรนะคะ 2. มีการสร้างคำใหม่ด้วยวิธีต่างๆ เพื่อขยายวงศัพท์นะคะ ภาษาไทยเนี่ยมีการสร้างคำผสมขึ้นมานะคะ ภาษาอังกฤษก็มีเหมือนกับภาษาไทยเช่นเดียวกัน คำผสมคืออะไรก่อน คำผสมนะคะก็คือคำที่มีความหมายนำมาผสมกันทำให้เกิดความหมายใหม่นะคะ อย่างเช่นคำว่าแม่น้ำแม่มีความหมายว่าผู้ให้กำเนิด น้ำมีความหมายว่าของเหลวชนิดหนึ่ง พอรวมกันนะคะเป็นแม่น้ำจะเกิดเป็นความหมายใหม่ขึ้นมานะคะ ก็คือแหล่งน้ำประมาณนี้นะคะ ภาษาไทยนะคะมีคำผสมอย่างเช่นคำว่าพ่อตาผสมระหว่างคำว่าพ่อกับคำว่าตา ซึ่งมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะคะ พอผสมกันนะคะจะกลายเป็นความหมายใหม่ขึ้นมานะคะ โต๊ะกินข้าวนะคะ ผสมกัน 3 คำนะคะ กลายเป็นความหมายใหม่นะคะ พิมพ์ดีดนะคะมีการผสมกันนะคะ เครื่องพิมพ์ดีดก็คือพิมพ์แล้วตัวอักษรมันจะดีดขึ้นมานะคะ มันจะเด้งขึ้นมานะคะ ก็เป็นคำผสมคำว่าพิมพ์ดีด ภาษาอังกฤษนะคะ stand point stand ก็คือยืน point คือจุด แปลว่าจุดยืนนะคะ ภาษาอังกฤษก็มีคำผสมเหมือนกัน Honeymoon honeymoon แปลว่า น้ำผึ้ง moon แปลว่าพระจันทร์นะคะ ก็คือเป็นการดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์นะคะ เป็นสำนวนที่ใช้เวลาที่คู่รักไปฮันนีมูนกันนะคะ ไปสวีทหลังจากแต่งงานนะคะ ต่อไปคำว่า workload นะคะ ก็หมายถึงภาระงานผสมกัน 2 คำระหว่างคำว่า work ซึ่งแปลว่างาน แล้วก็ load ที่หมายถึงโหลดข้อมูลนะคะ อย่างเช่น ดาวน์โหลดเกมนะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแบบนี้นะคะ ผสมเป็นคำว่า workload ซึ่งแปลว่าภาระงานในภาษาอังกฤษนะคะ 3 ค่ะ มีการใช้สำนวนโวหารในภาษานะคะ เพื่อเป็นการกล่าวเปรียบเทียบประกอบเรื่องราวที่ใช้ในการสื่อสารให้เรื่องนั้นเนี่ยสามารถเข้าใจง่ายโดยการใช้สำนวนนะคะ หรือว่าใช้ถ้อยคำที่กินความหมายมากนะคะ ชวนให้คิดโดยใช้ถ้อยคำเพียงนิดเดียว แต่สามารถทำให้คิดได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในภาษาไทยอย่างเช่น เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามพูดแค่นี้ แต่สามารถเข้าใจได้เลยว่าหมายถึงการที่เราไปที่ใดที่หนึ่งจะต้องทำตัวให้กลมกลืนกับผู้คนกับสิ่งแวดล้อมกับสังคมนั้นๆนะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะก็มีสำนวนที่แปลความหมายในลักษณะนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือ do as the Roman do นะคะ หมายถึงว่าทำตามที่ชาวโรมันทำนะคะ มีความหมายเดียวกับเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามนะคะ ต่อไปสำนวนต่อไปในภาษาไทยคำว่าแกะดำแกะดำหมายถึงคนที่ไม่เข้าพวกนะคะ ไม่เข้าฝูงนะคะ ปกติแล้วแกะมันจะมีสีขาวใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามีแกะตัวที่เป็นสีดำมาเนี่ย มันก็จะเป็นตัวที่โดดเด่นนะคะ ดูไม่เข้าขากับใครเลยนะคะ ในภาษาอังกฤษก็ black sheep นะคะ แกะดำเหมือนกันนะคะ ความหมายเดียวกัน สำนวนเดียวกันนะคะ คนละภาษา 4 มีการแบ่งชนิดของคำการแบ่งชนิดของคำในภาษาไทยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษ คำบุพบท คำสันธาน คำอุทานนะคะ คำนาม คำนามก็คือคำที่ใช้บอกชื่อคนสัตว์สิ่งของนะคะ อย่างเช่นโต๊ะ เก้าอี้ น้ำนะคะ คำสรรพนาม คำสรรพนามจะใช้แทนตัวผู้ที่กำลังพูด ผู้ที่พูดด้วย ผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะ อย่างเช่น ฉัน คุณ เขานะคะ คำกริยาแสดงอาการกริยาท่าทางนะคะ กิน เดิน นั่ง นอนนะคะ คำวิเศษคำวิเศษจะเป็นคำที่ใช้ขยาย ดีชั่วเร็วช้านะคะคำบุพบทบอกตำแหน่งบนใต้ล่างคำสันธานเป็นคำเชื่อมนะคะและเพราะแต่คำอุทานนะคะใช้เวลาที่ตกใจประหลาดใจอะไรประมาณนี้นะคะโอ้ยโถเอ๊ะ 5. การใช้รูปประโยคในลักษณะต่างๆนะคะเราเคยเรียนไปแล้วนะคะในเรื่องของรูปประโยคตอนเทอม1นะคะรูปประโยคนะคะใช้ในการสื่อสารอย่างเช่นประโยคบอกเล่านะคะอย่างเช่นฉันอยากเป็นวิศวกรนะคะเป็นประโยคที่บอกมาเล่ามานะคะโดยที่ไม่ต้องตอบอะไรกลับมาก็ได้นะคะหรืออาจจะตอบก็ได้แล้วแต่เลยนะคะประโยคคำถามเป็นประโยคที่ต้องการคำตอบนะคะเป็นการถามไปอย่างเช่นเด็กไทยไม่ชอบอ่านหนังสือจริงหรือถามนะคะว่าจริงหรือไม่จริงประโยคคำสั่งอย่างเช่นตรงกาเครื่องหมายกากบาททับข้อที่ถูกต้องนะคะเป็นคำสั่งประโยคขอร้องโปรดเตรียมเงินให้พอดีกับค่าผ่านทางประโยคขอร้องก็จะมีอย่างเช่นคำว่าโปรดคำว่ากรุณาอยู่ข้างหน้าหรือว่าคำว่านะอยู่ข้างหลังนะคะประโยคเชิญชวนเป็นการเชิญชวนนะคะมาแต่งกายด้วยผ้าไหมไทยกันเถอะ 6 มีการเปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเวลานะคะภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาที่ไม่หยุดนิ่งนะคะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามเวลาของมันนะคะมีคำเกิดใหม่นะคะเป็นคำที่เพิ่งเกิดขึ้นมาในภายหลังเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีการใช้คำนี้นะคะอย่างเช่นคำว่านิ้งเนียบมักจะใช้คู่กันนะคะเป็นเนียบนิ้งหมายถึงเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะถ้าหาในพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานเนี่ยจะไม่ปรากฏคำนี้นะคะเพราะว่าเป็นคำเกิดใหม่แอปแบลพวกนี้นะคะก็เป็นคำเกิดใหม่ปังนะคะปังปุริเยวาตานาเบะไอโกะนะคะเป็นคำที่เกิดใหม่เหมือนกันนะคะก็จะไม่เจอในพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานนะคะ คำที่เลิกใช้แล้วปัจจุบันเนี่ยไม่มีการใช้แล้วแต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้กันอย่างเช่นสูนะคะแปลว่าเธอนะคะตูนะคะก็คือกูนะคะหมายถึงฉันนะคะเผือนะคะปัจจุบันก็ไม่ได้ใช้แล้วนะคะเลิกใช้ไปแล้วพี่เผือผู้อ้ายตายจากเผือเตรียมแต่ยังเล็กนะคะในศิลาจารึกหลักที่1นะคะแล้วก็มีสำนวนที่เกิดขึ้นใหม่นะคะเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่ได้ใช้กันแต่ว่าใช้ในปัจจุบันนะคะอาจจะตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นหมาเห่าเครื่องบินก็หมายถึงคนที่ต่ำต้อยนะคะแล้วก็หวังสูงนะคะมักจะใช้ในกรณีที่แบบชอบคนที่เขาดูสูงส่งมากๆนะคะก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นหมาเห่าเครื่องบินนะคะลักษณะเฉพาะของภาษาไทยภาษาไทยเป็นภาษาคำโดดที่มีลักษณะแตกต่างจากภาษาอื่นภาษาคำโดดนะคะที่เคยบอกไปแล้วคำโดดก็คือคำคำเดียวนะคะที่มีความหมายอยู่โดดๆเลยก็มีความหมายนะคะอย่างเช่นคำว่าแม่อยู่เฉยๆก็มีความหมายนะคะกินอยู่คำเดียวก็มีความหมายนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะที่แตกต่างจากภาษาอื่นดังต่อไปนี้เลยนะคะ ภาษาไทยมีเสียงวรรณยุกต์บางภาษาเนี่ยเขาไม่มีเสียงวรรณยุกต์ไม่มีรูปวรรณยุกต์อย่างภาษาไทยนะคะ อย่างเช่น ป้านะคะ เป็นเสียงสามัญรูปสามัญจะมีความหมายว่าซัดไปด้วยการยกแขนขึ้นสูงนะคะ พอใส่ไม้เอกเป็นรูปวรรณยุกต์เอกเป็นเสียงเอกนะคะ ก็จะหมายถึงที่มีต้นไม้ต่างๆขึ้นมา พอใส่วรรณยุกต์โทนะคะ เป็นเสียงโทป้าก็จะมีความหมายว่าพี่สาวของแม่หรือว่าพี่สาวของพ่อนะคะ 2ภาษาไทยมีคำลักษณนามนะคะคำลักษณนามนะคะก็คือคำที่ใช้หลังจำนวนนับนะคะแล้วก็จะแบ่งเป็นหลายประเภทด้วยนะคะ ตามรูปร่างหรือว่าตามลักษณะของคำนั้น อย่างเช่นที่เรารู้จักกันอย่างแพร่หลายเลยคำว่าช้างจะมีลักษณะนามหลายประการมากนะคะ ช้างป่าจะเรียกเป็นตัว ถ้าอยู่กันหลายๆตัวเนี่ยจะเรียกเป็นโขลง ช้างบ้านจะเรียกเป็นเชือก ช้างของพระราชาจะเรียกเป็นช้างนะคะ เป็นลักษณะนามของคำว่าช้างนะคะ กระดาษ1แผ่น กระดาน2แผ่น แตงโม2ผล รถยนต์1คันนะคะ แผ่นผลคันเนี่ยก็จะเป็นคำลักษณะนามนะคะ เป็นคำที่อยู่หลังจำนวนนับ 3. การเรียงคำในภาษาไทยเข้าประโยคนะคะภาษาไทยนะคะก็จะต้องเรียงคำตามตำแหน่งหน้าที่ของมันนะคะคำใดนะคะทำหน้าที่ไหนก็เรียงตามหน้าที่ของมันเลยนะคะ อย่างเช่นคำที่ทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นผู้กระทำนะคะ ก็จะได้ตำแหน่งต้นของประโยคไปนะคะ อยู่หน้าประโยคเลย ตามด้วยคำกริยาแล้วก็ตามด้วยกรรมหรือว่าผู้ถูกกระทำนะคะ อย่างเช่นตำรวจยิงผู้ร้าย ตำรวจเนี่ยเป็นผู้กระทำนะคะ อยู่ด้านหน้าเลย ยิงกริยานะคะ แล้วก็ตามด้วยกรรมคนที่ถูกกระทำนะคะ ก็คือผู้ร้ายเนี่ยโดนยิง ผู้ร้ายยิงตำรวจทีนี้ผู้ร้ายเป็นผู้กระทำแล้วก็จะมาอยู่ข้างหน้า ตำรวจเป็นผู้ถูกกระทำก็จะไปอยู่ข้างหลัง โดยมีกริยาขั้นกลางนะคะ เป็นการเรียงคำในภาษาไทย ต่อไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงของภาษา ภาษาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลง4ระดับนะคะ ก็คือเปลี่ยนแปลงด้านเสียง ด้านคำ ด้านประโยค และด้านความหมาย อาการเปลี่ยนแปลงด้านเสียงนะคะ หมายถึงเสียงที่เปลี่ยนแปลงในลักษณะต่างๆนะคะ มีการกล่อนเสียง การกล่อนเสียงนะคะ ก็คือพยางค์ที่ออกเสียงหนักเนี่ยจะกล่อนออกมาเป็นเสียงเบานะคะ ไม่เน้นหนักอย่างเช่นตะวันนะคะ เมื่อก่อนเรียกว่าตะวัน แต่ว่ากร่อนตะให้เป็นเสียงเบานะคะ เป็นตะวันนะคะคำว่าหมากม่วงนะคะ เมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าหมากม่วง หมากเนี่ยแปลว่าผลไม้นะคะ ผลหมากรากไม้ ก็กร่อนเสียงจากคำว่าหมากที่เป็นเสียงหนักเนี่ยเป็นมะนะคะ ก็จะเป็นมะม่วงให้เป็นเสียงเบานะคะ ต้นเคียน เมื่อก่อนเรียกว่าต้นเคียนนะคะ แล้วก็กล่อนเสียงนะคะ จากคำว่าต้นที่เป็นเสียงหนักให้เป็นเสียงเบาเป็นตะเคียนนะคะ ต่อไปนะคะ การกลมกลืนเสียงนะคะ พยางค์หลังก็จะออกเสียงตามพยางค์หน้าหรือว่าทั้งสองพยางค์นะคะ ก็จะออกเสียงเป็นพยางค์เดียวนะคะ อย่างเช่นคำว่าอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เสียงงองูนะคะ ที่เป็นตัวสะกดของคำว่าอย่างนะคะ ก็ออกเสียงพยางค์หลังตามเสียงพยางค์หน้าเลยนะคะ จากที่เป็นนอหนูก็จะเป็นงองูอย่างคำพยางค์หน้านะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ อย่างไรนะคะ ก็มีงองูอีกแล้วนะคะ ก็ออกเสียงเป็นยังไง ดิฉันนะคะ ก็เป็นการรวบคำนะคะ ให้กลมกลืนเสียงเหลือเพียงคำเดียวเป็นคำว่าเดียน ดิฉันเดียนนะคะ ลองพูดเร็วๆดูนะคะ ดิฉันนะคะ จนกลายเป็นเดียน การเพิ่มเสียงนะคะ ก็คือการเพิ่มพยางค์หน้าหรือว่ากลางอีกพยางค์หนึ่งนะคะทำให้ได้คำที่มีเสียงที่เพิ่มขึ้นนะ อย่างเช่นคำว่าท้วงนะคะ ก็กลายเป็นประท้วงนะคะ เพิ่มประไปข้างหน้านะคะ ชิดเป็นประชิดนะคะ นกจอกนะคะ เพิ่มตรงกลางคำว่ากระตรงกลางเป็นนกกระจอกนะคะ การเปลี่ยนเสียงนะคะ ก็เป็นการออกเสียงสระสั้นเป็นสระเสียงยาวนะคะ หรือว่าวรรณยุกต์ที่เปลี่ยนไปก็ได้นะคะ อย่างเช่นคำว่าน้ำนะคะ ถ้าตามรูปแล้วเนี่ยมันจะต้องอ่านว่าน้ำโนอัมนำไม่โทน้ำแต่ว่าใช้เป็นสระเสียงยาวแทนนะคะ ก็จะเป็นน้ำเป็นการเปลี่ยนเสียงนะคะคำว่าเท้านะคะ ก็โทเอาเท้าไม่โทเท้านะคะ แต่ว่าเราออกเสียงให้เป็นสระเสียงยาวก็เป็นเท้า ท่านนะคะ ท่านเป็นสระเสียงยาวออกให้เป็นสระเสียงสั้นนะคะ จากเป็นสระอาเนี่ยก็จะเป็นสระอะกลายเป็นท่านนะคะ แล้วก็การตัดเสียง การตัดเสียงก็คือการตัดพยางค์หน้าใส่เครื่องหมายทันตคาตนะคะ เครื่องหมายที่อยู่บนตัวการันนะคะ เป็นการทำให้เสียงนั้นเนี่ยสั้นลง เมื่อไรก็ตามนะคะ ที่เครื่องหมายทันตคาตไปอยู่ที่พยัญชนะตัวไหนเนี่ย พยัญชนะตัวนั้นจะเรียกว่าตัวการันซึ่งไม่ออกเสียงนะคะ อย่างเช่นอนิจจานะคะ ก็เป็นนิจจานี้ไม่ได้ใช้เครื่องหมายทันตคาตนะคะ แต่ว่าเป็นการตัดเสียงเฉยๆนะคะอภิรมนะคะ ก็ตัดอะข้างหน้าเป็นพิรมนะคะ เป็นการตัดเสียงวิญญาณนะคะ ตอนแรกเนี่ยออกเสียงตัวสะกดเป็นเสียงแม่กลนะคะ แต่ว่าใส่ทันตคาตบนนอเนนนะคะ ก็จะเป็นเหลือแค่วิญญาณนะคะ ไม่ออกเสียงแม่กลแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงด้านคำ การเปลี่ยนแปลงด้านคำนะคะ หมายถึงการเพิ่มคำเข้ามานะคะ ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสังคมนะคะ อย่างเช่นคำว่ารถไฟฟ้านะคะ หรือว่า BTS อ่ะ มันก็จะเป็นรถไฟที่มีความเร็วสูงนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ด้านบนไม่ได้มีรางอยู่ด้านล่างแล้ว ก็จะเรียกว่ารถไฟฟ้านะคะ พอเป็นรถความเร็วสูงที่อยู่ใต้ดินก็จะเรียกว่ารถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ เปลี่ยนไปตามสังคมแล้วก็เทคโนโลยีที่มีขึ้นนะคะ โทรศัพท์มือถือเมื่อก่อนนะคะ มีแค่โทรศัพท์ตามบ้านเรือนนะคะ ที่มันมีสายนะคะ แต่ว่าพอมีการพัฒนาขึ้นนะคะ มีเทคโนโลยีใหม่เกิดขึ้น ก็จะเรียกว่าโทรศัพท์มือถือ เพราะว่าใช้มือถือในการรับโทรศัพท์ในการเล่นโทรศัพท์นะคะ ทางด่วนเมื่อก่อนมีแค่คำว่าทางนะคะ เส้นทาง แต่ว่าพอเป็นทางที่แบบสามารถใช้ในเวลาเร่งรีบได้นะคะ ก็จะเรียกว่าทางด่วนนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านคำนะคะ อันเนื่องมาจากความเปลี่ยนแปลงของสังคมเทคโนโลยีนะคะ การเปลี่ยนแปลงด้านประโยคนะคะ หมายถึงระเบียบของการเรียงลำดับคำก็คือประธานกริยาคำปกติเนี่ยจะเรียงลำดับคำโดยการนำเรียงตั้งแต่ประธานกริยาแล้วก็กรรมนะคะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงประโยคไปให้มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าเรียงลำดับประโยคที่คล้ายกับภาษาต่างประเทศนะคะ อย่างเช่นประเทศไทยส่งออกข้าวปริมาณหลายล้านตันนะคะ ประเทศไทยเป็นประธาน ส่งออกเป็นกริยาข้าวเป็นกรรมนะคะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นส่วนขยายนะคะ การอ่านเป็นประธานนะคะนำมาซึ่งความรู้และความฉลาดนะคะ ก็จะมีประโยคที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น 4 การเปลี่ยนแปลงด้านความหมายนะคะ หมายถึงความหมายที่มีการแตกต่างไปจากภาษาเดิมที่ใช้นะคะ อย่างเช่น อนาจารอนาจารเนี่ยเมื่อก่อนจะหมายถึงความประพฤติที่ไม่เหมาะสมนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยจะหมายถึงเปิดเผยส่วนของร่างกายที่พึงปกปิดในที่สาธารณะนะคะ กาลีเมื่อก่อนนะคะหมายถึงผู้หญิงที่มีผิวดำนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยหมายถึงคนชั่วนะคะ กาลีคนไม่ดีนะคะ กาลีบ้านกาลีเมือง ต่อไปสาเหตุที่ทำให้ภาษาของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็จะมีเรื่องของการพูดจาในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่นการออกเสียงไม่ชัด เช่นรอเรือกับลอลิงนะคะรอเรือก็จะต้องกระดกลิ้นลอลิงไม่ต้องกระดกลิ้นนะคะ ถ้าออกเสียงไม่ชัดเนี่ยก็อาจจะทำให้ภาษาเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ 2. ความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมนะคะ อย่างเช่นมีสิ่งประดิษฐ์ใหม่เกิดขึ้นนะคะทำให้มีคำใหม่มากขึ้น เมื่อกี้นะคะรถไฟฟ้านะคะ ทางด่วนนะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้ 3. การใช้ภาษาของเด็กหรือว่าการเลียนเสียงของสื่อมวลชนนะคะ อย่างเช่นมัมอ้ำหย่อยหย่อยที่แปลว่าอร่อยนะคะ เป็นการเลียนเสียงเด็กก็จะทำให้ภาษาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ 4. อิทธิพลของภาษาต่างประเทศ การยืมคำในภาษาต่างประเทศมาใช้นะคะ ก็จะทำให้ภาษาของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อาจจะมีการใช้ภาษาต่างประเทศที่มากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ภาษาแต่ละภาษาเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เหมือนกันแล้วก็แตกต่างกันนะคะ ลักษณะที่เหมือนกันนะคะ ก็คือการใช้เสียงเพื่อสื่อความหมายนะคะ ก็คือมีทั้งเสียงพยัญชนะ เสียงสระนะคะ เหมือนกัน2อย่างนะคะ เสียงวรรณยุกต์ไม่ได้มีทุกภาษานะคะ เพราะฉะนั้นเสียงวรรณยุกต์เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ มีการสร้างคำใหม่ที่หลายวิธีซึ่งก็คล้ายคลึงกันนะคะ มีสำนวนโวหารใช้ในภาษานะคะ ก็ทุกๆภาษาเนี่ยก็จะมีสำนวนของภาษานั้นๆนะคะ อย่างเช่นที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามนะคะ ก็จะมีสำนวนลักษณะนี้นะคะในภาษาต่างประเทศด้วย มีชนิดคำต่างๆ อย่างเช่นคำนาม คำสรรพนาม คำควบกล้ำ คำซ้อนที่เหมือนกันนะคะในแต่ละภาษา มีรูปประโยคลักษณะต่างๆ เมื่อสื่อสารนะคะ อย่างเช่นประโยคบอกเล่า ประโยคคำถามที่เหมือนกันนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเวลานะคะ ภาษาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาของยุคสมัยแต่ละยุคสมัยนะคะ เช่นอาจจะเปลี่ยนแปลงในด้านเสียงเมื่อกี้นะคะ คำประโยคแล้วก็ความหมายของภาษานั้นๆนะคะ ส่วนลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ ก็คือเสียงต่างกัน อย่างเช่นภาษาไทยเนี่ยมีเสียงวรรณยุกต์ บางภาษาเนี่ยจะไม่มีเสียงวรรณยุกต์นะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะเด่นของภาษาไทยด้วยเหมือนกัน ภาษาไทยนะคะมีคำลักษณะนาม แต่บางภาษาไม่มีลักษณะนามเมื่อกี้นะคะ ก็คือคำที่ตามหลังจำนวนนะคะ ภาษาไทยเนี่ยมีลักษณะเด่น มีการเรียงลำดับคำเข้าประโยค ถ้าเรียงสลับกันจะมีความหมายเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็ภาษาไทยเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปคำด้วยนะคะ เป็นลักษณะที่แตกต่างกันของแต่ละภาษา ประเด็นต่อไปนะคะ พลังของภาษานะคะ ภาษาก็มีบทบาทต่อสังคมมนุษย์มากเลยนะคะ นอกจากจะใช้ในการสื่อสารแล้วเนี่ย ก็ยังมีความสำคัญต่อมนุษย์ดังนี้ค่ะ 1. ใช้ถ่ายทอดความรู้ความคิดทำให้ผู้รับเกิดปัญญานะคะ อย่างเช่นพวกนิทานอีสปนะคะ นิทานที่ให้ข้อคิดนะคะ นิทานที่ให้คติสอนใจ หรือว่าวรรณกรรมของสุนทรภู่หลายเรื่องนะคะ ที่มีแง่คิดทำให้ผู้อ่านเนี่ยสามารถใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันได้นะคะ ตัวอย่างบทประพันธ์ของสุนทรภู่ในนิราศภูเขาทองนะคะ นักเรียนลองอ่านดูนะคะ ข้อ 8 ให้ตอบด้วยว่ามีคติสอนใจในด้านใดนะคะ บทร้อยกรองนี้ 2. ใช้พัฒนาความคิดของเรานะคะ ภาษาก็จะช่วยพัฒนาความคิดของเรานะคะ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยได้รับสารทั้งความรู้และความคิดจากผู้ส่งสารนะคะหากผู้อ่านมีสติปัญญานะคะ ก็จะสามารถพบกับความหมายที่มาพร้อมกับสารนั้นๆได้นะคะ โดยคิดไตร่ตรองตรึกตรองนะคะทำให้ผู้ได้รับสารเนี่ยคิดตามสารนั้นๆนะคะ แล้วก็คิดแย้งสารที่ผู้ส่งสารส่งสารมาได้นะคะ อย่างเช่นข้อความที่ว่าหินผาที่ขวางอยู่ข้างหน้า เป็นสิ่งกีดขวางสำหรับคนอ่อนแอ แต่เป็นบันไดสำหรับคนเข้มแข็งนะคะ เราก็อ่านแล้วก็อาจจะทำให้เราคิดได้ว่า เอ๊ะ เราเห็นด้วยกับประโยคนี้หรือไม่นะคะ อย่างไร เป็นการพัฒนาความคิดของผู้รับสารนะคะ 3. ใช้สร้างความสุนทรี วรรณกรรมหรือว่าวรรณคดีเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะคะ ที่มีภาษาที่งดงามไพเราะสลัดสลวยสวยงามนะคะ ด้วยกลวิธีต่างๆที่ผู้เขียนเนี่ยเขียนขึ้นมานะคะ มีแง่คิดแฝงอยู่ด้วยนะคะ เมื่อมนุษย์ได้รับสารเนี่ยก็จะเกิดความสุขความอิ่มเอม หรือว่าปิติยินดีในสารนั้นๆนะคะอย่างเช่นวรรณคดีที่สร้างความสุนทรีนะคะ เรื่องอิเหนาของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ ตอนนี้ก็จะมีการชื่นชมนก ชมไม้ ชมบรรยากาศ ชมป่านะคะ ก็จะเป็นการสร้างความสุนทรีนะคะ 4 ใช้สร้างจินตนาการและเกิดอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ภาษาเนี่ยทำให้เห็นภาพ ได้ยินเสียง ได้กลิ่น ได้รส ได้สัมผัสไปตามภาษาที่มนุษย์แสดงออกมานะคะ จึงต้องเลือกภาษาที่ตรงกับจินตนาการของตนเพื่อถ่ายทอดให้กับผู้รับสารเนี่ยได้รับสารตรงกับที่ผู้สื่อสารต้องการจะสื่อสารนั้นๆ ผ่านตัวภาษานะคะ อย่างเช่นในกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้านะคะ ในเรื่องนี้เนี่ยผู้เขียนก็เขียนเรื่องอยู่ที่ป่าช้านะคะ ก็บรรยากาศมันจะเป็นลักษณะวังเวงนะคะ จะพูดถึงเรื่องของอนิจจังนะคะ การเกิดแก่เจ็บตายนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนนะคะ บรรยากาศก็จะวังเวงวังเวงนะคะ ยามเอ๋ยยามนี้ปฐพีมืดมัวทั่วสถาน อากาศเย็นเยือกหนาวคราววิกาลสงัดปานป่าใหญ่ไร้สำเนียงนะคะ เป็นการบรรยายเพื่อให้เราเนี่ยเห็นภาพบรรยากาศตอนนั้นนะคะ ว่ามันทั้งมืดทั้งเงียบทั้งหนาวนะคะก็แค่นี้นะคะในเรื่องของธรรมชาติของภาษาและพลังของภาษานะคะ นี่จะเป็น2ข้อสุดท้ายนะคะ กิจกรรมวันนี้ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับคนที่เลื่อนมาโดยที่ไม่ฟังตั้งแต่ต้นนะคะ เพื่อที่จะทำแบบฝึกหัดวันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าแบบฝึกหัดของเราเนี่ยจะมีด้วยกัน 10 ข้อซึ่งจะอยู่ระหว่างบทเรียนนะคะ เป็นตัวหนังสือสีเหลืองนี้นะคะ ย้อนไปฟังตั้งแต่ต้นนะคะ เพื่อรู้ว่างานของเราเนี่ยมีงานอะไรวันนี้นะคะ นี่เป็น2ข้อสุดท้ายทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ส่งได้จนถึงเวลา 16:30 น.ของวันนี้เหมือนเดิมนะคะ สรุปสาระสำคัญของเรื่องค่ะ ภาษาเนี่ยมีความสำคัญต่อมนุษย์มากนะคะ ส่วนใหญ่ภาษาจะมีธรรมชาติที่เหมือนกันนะคะ แต่บางภาษาก็จะมีลักษณะเฉพาะของภาษาของตนนะ อย่างเช่นภาษาไทยนะคะ ก็จะมีลักษณะเฉพาะหลายประการเลยนะคะ อย่างเช่น เรื่องของคำโดดนะคะ เรื่องของเสียงวรรณยุกต์นะคะ รูปวรรณยุกต์นะคะ นอกจากนี้เนี่ยภาษายังมีพลังอย่างมากต่อสังคมนะคะ เช่นเป็นเครื่องมือที่จะถ่ายทอดความรู้นะคะ เพิ่มความรู้ความคิดความรู้สึกทำให้มนุษย์เกิดปัญญานะคะ สามารถนำไปใช้พัฒนาตนเองและสังคมได้นะคะ การมีความรู้เรื่องของธรรมชาติของภาษาแล้วก็พลังของภาษาเนี่ยจะช่วยให้เข้าใจภาษาของเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็เห็นคุณค่าของภาษาที่เราใช้ในปัจจุบันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ของหนังสือภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เล่ม 2 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ